สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ตอนนี้ซุ่มข่อยก็จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮู้เป้าหมายเลยนี่
หัวไปเทียงนา
อือ
แต่ว่าไปเที่ยงนา
จักหัวหน้าอันสุขศาลาสิพาไปทางใดพี่น้องเอ้ย
ว่าจะเปิดมาออกหน้าเลยจะพาไปหน้า
โอ้ช่วงนี้ลูกน้องมักออกไห้ออกหน้าผัดสิพาไปหน้าอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็ย่างจนขาลอย โอ้ไปจะเป็นกองทัพเป็นทีมงานเลยผม เสาพินเสาข่าย ทักทายกล้องแน่โอ้ย
เขาเจ้าสวดไปใส่กัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จักสิไปทางใด
บอตอนนี้ก็นั่งขืดลายพ่อแม่พี่น้องบู้สิไปเที่ยงใดอะนะ ก็เลยยังซ่อมทางอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แนวนั้นบ่
ไปกินกระปุ่นเดือน3อยู่เที่ยงหน้า
มื้อนี้ออกใหม่ 3 ค่ำได้พี่น้อง
แล้วมันไปเลย
สิไปหากินตูดของฟรีได้เดือนของเหลือง เดือน3ออกใหม่3ค่ำแล้วสิพากันไปหาตูดของฟรีได้ครับ เพราะว่าเสียเงินมาหลายแหละเด้ เดือน2ได้นี่
วันนี้กินฟรีเหรอ
มื้อนี้ต้องกินฟรีมื้อนี้
มื้อนี้ได้อันเป็นผู้ไทยก็เตรียมตัว
เปิดประตูเหล้าเนาะ
เอาเป็นผู้ลาวบ่
ว่าประตู
เปิดประตูเหล้าเขาแล้วมื้อนี้ผู้ไทย โอ้ยลืมมีผมเป่าซื่อๆเขาโทรน้ำรถมาเลยสร้างกับอยากไปบ้าน
อาปันคอยข้ามเมื่อยๆแน่นั้นเดือนนั้น ให้ลูกกันเป่าผมให้นอนรับปะอีกเลย
สบายเนาะมีผู้เป่าให้
รับอีกครั้งนึง
ว่ายังขึ้นมาแล้วมีแต่น้ำหมูอีสาน
ปลายทางกับเทียงนา
เอวและอีสายแห้งโพลีเอวมีลูก
อ่ะอันนี้เทียงนานะ
เออ
เทียงนา
ไปใครประตู
โอ้กับบริกวงในไก่เนาะกินได้นี่
ห้าบวกไปไทย
ไม่
หอดเลย พูดเสาขายลงไปใคร หัวเทียงนาเลยพี่น้องเอ้ย
เถียงนากับขาเกแล้วเนาะมีทำประตู
เออเทียงนาได้แหละนี่จะคือบ่แม่นเทียงนานี่เนาะ
ไปฐานซะก่อน
เพิ่นมาต้อนรับได้พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเพิ่นว่า
สบายดีสบายดีสบายดี
โดยสบายดี <laughs> ควายกินน้ำ บรรยากาศควายตุ้มควายใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆกินน้ำ ควายคือมีแต่ตัวงามแท้
ตากับบ่ได้สิว่าลา
บรรยากาศทางพี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไม่ล่องก็มา บรรยากาศคือคักแท้บาด
คักคักคักไห่ตรงหน้าพี่น้อง
อืม
ลงมากับลงมาบ่ได้พ่อใหญ่เพิ่นกะยอกยองแข่งมือจังมือแขมีแข่งปัด
อืม
เริ่มกิน
เฮ็ดหยังคุณแม่เจ้านะ อืมเสร็จหน้ามันนะบ่
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
ตำบักถั่วดิน แจ่วหวาน
โอ้โดย
ถ้าอยากได้
ป๊าดโธ่บ่สั่งเพราะว่า
ปากพวกปานนั้น
เฮ็ดหลายแท้ โคกบักใหญ่น่ะ บ่ได้เป็นหมอ
หลายคนกิน
เฮ็ดเพื่อหลายคนเนาะ
เปิดหลายคน
อืทางนี้เฮ็ดปลาบัด
มา
เรื่องเฮ็ดกินนี่เซาขาย
เด้อต้องใส่เป็นงาม
เซาขาย ปลาสดๆเอาขึ้นแต่หนอง
โอ้ยซัมพ่อจังไหมา
หืม
ของอาม่าก็จะให้มาเป็นแม่ครัว
ไปเฮ้ยคั่วปลาแล้วแล้วก็เมื่อยเพิ่นกินผู้เดียวเพิ่นสิกินหมดบ่ เออ
เดียว
จังหน่อย FC สิว่าปู่เพิ่นในใช้ลูกชายเขาเจ้านั่นจะเอาไผ <laughs> มีปู่แต่บ่มีผัว <laughs> มีปู่แต่บ่มีผัวพี่น้อง
โอ้ยสิมา
มาหน้าปู่
ไม่ใช่ผัวจ้ะนะ
ผัวบ่มี
<laughs> มีแต่ปู่บ่มีผัว
ผัวก็แล้วเพิ่นไปได้ผัวก็ได้ยังเป็นปู่คือเก่า
ป้าเห็ดกินตากแดด
ยังเป็นปู่คือเก่าหั่นแหละ
ว่าน้ำกระพุด อ๋อบรรยากาศ จะเห็นยังสะพิน
กำลังตอนเงา ล่องสั่งล่องสั่ง
แต่ภาพแล้วมาแล้วเขาก็ปิดเสียงคือเก่า มันมีเพลง เห็ดกินตากแดดเนาะไม่รอ เสร็จได้นี่ปาน จับ
อยู่ให้จอง
จะจองอยู่หน้ามันสิได้เนาะ
บอกไม่ไอ้ดอก
คุณหมอเสร็จยังคุณหมอ จะเสร็จยังคุณหมอ
เนาะให้อันขาดจอกอันนี้ขาดอันนี้
กินโลดนะคุณละจอกละจอกใหญ่ๆนะ
จอกยางแล้ว
<laughs>
สามจอกสองจอกเมื่อ ไปกินจอกใหญ่ๆนั่นนะฮะสองจอกแล้วก็เมื่อ
เอา <laughs> นั่นแหละถามหาปีอะไร
ซอยอัน
เขาก็เลยมา
ว่าไป
จอกใหญ่ใช่
ว่าจะกินแล้วแต่เจ้า
อิหยังซอยก็ซอยใส่กระโตกบ่เด่น ยังอันนี้นะน้ำข้าวปุ้น
น้ำ พันข้าวปุ้น
น้ำพันข้าวปุ้น น้ำเมียงข้าวปุ้น
ไม่เย็นแล้วเนาะ น่าจะลงเบียงได้ด้วย
กอยแล้วแหละอันกอยเธอเดียวแล้วก็แล้ว
จานหนึ่งบ่เนี่ย
ใส่เมื่อโลดเองวะเฮ้ย ใส่เบิดเองโลดเองวะ แนวใด
เจ้าทำไมกันเลย
เป็นได้ชะพินสะพาย <laughs> มือหลอก
มือหลอกผ้าของเขา
กรีดใหม่ติ กรีดใหม่
เอา
ผ้า
ซอยปูซอยปลาเซลาบซอยบ่เฮ้ย
โอ้ยสิจับ
เออสิก้อยสิจ้า
แดงเลย เงินได้นะ
โอ้ยลมนะนี่สิไปแหย่หมดแดง
แล้วแม่มัน
เอามันจะ
ลมนี่แล้วมันสิปลิวใส่ตา
โอ้ยจะไปลงใต้
พอใช้แหย่หมดแดงแนวนี้ พ่อใหญ่โพ
ตามากกว่า
พ่อใหญ่โพพ่อใหญ่จอนทางใดเนาะคือบ่มาแหย่กันบ่ได้
เอ้ยพี่เนี่ยเอ้ยพี่นาเวลา แดงมาใช่ไหม
เป็นแต่สิปลิวบุบใส่ตาเนาะ เจ้ามักแหย่บ่ซะพิน
มันซอยจนมือโค้ง
เอา น่ะมาหุงเขาเจ้าบ่เห็นคนน่ะนะยังอยู่คือเลยแห่งก็อยู่กับโตใส่ค่า ล่มก็ล่มอีหลีอีโล
หลอกคนน้าล่ะใส่แว่น
เอ้า ก็ คนเฮ็ดกินเป็นก็แนวนั้นแล้ว ล้างยัง ได้อยู่ล้างเขียง
คนขี้ข้าน ไปกับสบาย
อืม
ไก่บ่มีดอกไก่เนาะ ไก่ไก่บ่มี
กินขี้มือเลย
เออแล้วบ่มีผ่านมือแล้วบ่แล้วเด้
แก้วช่วยเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาสมกัน โอ้ เสียงคนเว้าดังมาใส่หู บ่อยากได้ฟังแต่มันได้ยิน ผู้ดังใจ ฝากหัวใจน้องจนสิขาดยาม